พรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนัดที่ ยี่สิบสี่ เสาร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองคู่บิ๊กแมตช์เจ้าบ้านคว้าชัยเก็บ สาม แต้ม ผลบอลพรีเมียร์ลีก นัดที่ ยี่สิบสี่ คู่แรกเลสเตอร์เปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลชนะลิเวอร์พูลไป สามหนึ่ง คู่สองคริสตัลพาเลซเปิดบ้านพบกับเบิร์นลีย์พ่ายให้กับเบิร์นลีย์ไป ศูนย์สาม คู่สามแมนซิตี้เปิดบ้านพบกับสเปอร์ชนะสเปอร์ไป สามศูนย์ คู่สี่ไบรตันเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่าเจ๊ากันไป ศูนย์ศูนย์ ครับ
คู่ที่ห้าเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านพบกับวูฟแฮมป์ตัน วันอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มตรง คู่ที่หกเวสต์บรอมเปิดบ้านพบกับแมนยูพรุ่งนี้วันอาทิตย์เวลาสามทุ่มตรง คู่ที่เจ็ดอาร์เซนอลเปิดบ้านพบกับลีดส์วันอาทิตย์เวลาห้าทุ่มครึ่ง คู่ที่แปดเอเวอร์ตันเปิดบ้านพบกับฟูลแลมวันอาทิตย์เวลาตีสองครับ คู่ที่เก้าเวสต์แฮมเปิดบ้านพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคืนวันจันทร์เวลาตีหนึ่งคู่ที่สิบเชลซีเปิดบ้านพบกับนิวคาสเซิล คืนวันจันทร์เวลาตีสามครับ
อัปเดตตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดนะครับ อันดับที่หนึ่งแมนซิตี้แข่ง ยี่สิบสาม ชนะ สิบหก เสมอ ห้า แพ้ สอง ห้าสิบสาม แต้ม อันดับสองเลสเตอร์แข่ง ยี่สิบสี่ ชนะ สิบสี่ เสมอ สี่ แพ้ หก สี่สิบหก แต้ม อันดับสามแมนยูแข่ง ยี่สิบสาม ชนะ สิบสาม เสมอ หก แพ้ สี่ สี่สิบห้า แต้ม อันดับสี่ลิเวอร์พูลแข่ง ยี่สิบสี่ ชนะ สิบเอ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ หก สี่สิบ แต้ม อันดับห้าเชลซีแข่ง ยี่สิบสาม ชนะ สิบเอ็ด เสมอ หก แพ้ หก สามสิบเก้า แต้ม อันดับหกเวสต์แฮมแข่ง ยี่สิบสาม ชนะ สิบเอ็ด เสมอ หก แพ้ หก สามสิบเก้า แต้ม อันดับเจ็ดเอเวอร์ตันแข่ง ยี่สิบเอ็ด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สี่ แพ้ หก สามสิบเจ็ด แต้ม อันดับแปดแอสตันวิลล่าแข่ง ยี่สิบสอง ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สาม แพ้ แปด สามสิบหก แต้ม อันดับเก้าสเปอร์แข่ง ยี่สิบสาม ชนะ สิบ เสมอ หก แพ้ เจ็ด สามสิบหก แต้ม อันดับสิบลีดแข่ง ยี่สิบสอง ชนะ สิบ เสมอ สอง แพ้ สิบ สามสิบสอง แต้ม อันดับสิบเอ็ดอาร์เซนอลแข่ง ยี่สิบสาม ชนะ เก้า เสมอ สี่ แพ้ สิบ สามสิบเอ็ด แต้ม อันดับสิบสองเซาท์แฮมป์ตันแข่ง ยี่สิบสอง ชนะ แปด เสมอ ห้า แพ้ เก้า ยี่สิบเก้า แต้ม อันดับสิบสามคริสตัลพาเลซแข่ง ยี่สิบสี่ ชนะ แปด เสมอ ห้า แพ้ สิบเอ็ด ยี่สิบเก้า แต้ม อันดับสิบสี่วูฟแฮมป์ตันแข่ง ยี่สิบสาม ชนะ เจ็ด เสมอ หก แพ้ สิบ ยี่สิบเจ็ด แต้ม อันดับสิบห้าไบรตันแข่ง ยี่สิบสี่ ชนะ ห้า เสมอ สิบเอ็ด แพ้ แปด ยี่สิบหก แต้ม อันดับสิบหกเบิร์นลีย์แข่ง ยี่สิบสาม ชนะ เจ็ด เสมอ ห้า แพ้ สิบเอ็ด ยี่สิบหก แต้ม อันดับสิบเจ็ดนิวคาสเซิลแข่ง ยี่สิบสาม ชนะ เจ็ด เสมอ สี่ แพ้ สิบสอง ยี่สิบห้า แต้ม อันดับสิบแปดฟูแล่มแข่ง ยี่สิบสอง ชนะ สอง เสมอ เก้า แพ้ สิบเอ็ด สิบห้า แต้ม อันดับสิบเก้าเวสต์บรอมแข่ง ยี่สิบสาม ชนะ สอง เสมอ หก แพ้ สิบห้า สิบสอง แต้ม อันดับ ยี่สิบ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบสาม ชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ สิบแปด สิบเอ็ด แต้มครับ